12 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 27 ถูกไหมฮะ วันนี้ไล่มามันกำลังจะครบ 72 ชั่วโมงแล้วฮะ นี่มันผ่าน 48 ชั่วโมงแล้วคำถามก็คือหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ก่อนที่เราจะว่ากันเรื่องนี้ เราไปดูตรงนี้ก่อนฮะคุณผู้ชมฮะ เพราะตอนนี้เสียงปืนไม่มีละ เสียงการปะทะไม่มีแล้ว ดังนั้นฮะวันนี้จะพาไปดูว่าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 16 ฮะ มีการปักธงชาติไทยที่ช่องระยีที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
อยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันหนึ่งนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็น เข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ นายทีม
เนี่ยฮะเวลาที่ธงชาติไทยเราปักและจริงๆอ่ะการปักอ่ะ มันคือพื้นที่ของเราทั้งนั้นฮะคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้ไปยึดพื้นที่ของกัมพูชามาเลยนะฮะพื้นที่ที่ธงชาติไทยไปปักที่ทหารร้องเพลงชาติร่วมกัน ทุกที่คือพื้นที่ของประเทศไทยฮะนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านของพันเอกกิติศักดิ์บางพิมายฮะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 16 ครับนำทหารพรานผู้กล้านะครับดำเนินการปักธงชาติไทยแล้วก็กล่าวคำปฏิญาณที่ช่องระยีหรือว่าเนิน 284 ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะฮะซึ่งถือเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างช่องจอมกับปราสาทคณาครับแล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เคยเกิดการปะทะอย่างหนักโดยทหารพราน 26 ร่วมกับกองกำลังสนับสนุนครับทั้งทหารปืนใหญ่ทหารม้าหน่วยรบพิเศษและทหารราบปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ร่วมกันนะครับพันเอกกิติศักดิ์เองครับระบุว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อคนไทยและผืนแผ่นดินไทยและเป็นการทำเพื่อเพื่อนร่วมรบที่สู้มาด้วยกันเพื่อความปลอดภัยและสำเร็จขอให้ทุกคนรักและช่วยดูแลนึกถึงวันที่เราสู้ด้วยกันแม้ทุกคนจะแยกย้ายกันไปแต่เหตุการณ์ครั้งนี้จะยังอยู่ในใจของทุกคนเพราะถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครับหลังจากนั้นทุกคนก็ร่วมใจกันร้องเพลงชาติไทยในแสงแรกของเช้าวันนี้ครับวันที่ 29 ธันวาคมอย่างกึกก้องนะครับขณะที่ธงชาติไทยที่พัดโบกสะบัดบนยอดเสานั้นมีการลงชื่อจารึกนะฮะชื่อของหน่วยรบที่ร่วมการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ทั้งหมดครับก่อนที่ธงนี้จะปลิวไสวท่ามกลางพื้นที่ที่เป็นของประเทศไทยนะครับผม
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน